นั่งก่อนครับนั่งครับ เอ๊ะ สำหรับลือไอ้พระเอก ไปนั่งตัวนู้น ไป เอ๊ะ เอากลางกลางเอ๊ะเอามานี่ อะไรอ่ะมานี่นั่งตรงนี้
เอออยู่ได้น่ารำคาญ
หึงหรือไง
อืม แต่ไม่ได้หึงคุณหนูอำภาหรอกนะ หึงน้องสีต่างหาก
พูดบ้าอะไรของนาย
ไม่ต้องอายหรอกแน่ พูดต่อหน้าคุณหนูอำภานี่แหละ น้องสีจะได้หายข้องใจว่าพี่ไม่ได้ชอบคุณหนูอำภาแบบนั้น เพราะว่าพี่ ชอบน้องสีคนเดียว
คุยอะไรใกล้ขนาดนี้ ให้เกียรติอัวด้วย ห่างนิดนึง
เออดีเหมือนเดิม
ห่างนิดนึงนะ
อยากจะรักก็ยอมกันหน่อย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 ได้ยอมกันหน่อยได้ไหมเธออยากจะรัก